สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ เหรียญเงินหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนื้อเงิน เหรียญเงินโภคทรัพย์นะโภคทรัพย์วัดเกินกฐินเนื้อเงิน พร้อมจานนะครับพร้อมรอยจานหลวงพ่อนะครับ ปี2548นะ เนื้อเงินหลวงพ่อเพี้ยนโภคทรัพย์ องค์นี้นะครับพิเศษ ตรงที่ number นะครับ number เป็นเลข ตองสองนะครับตองสอง เบอร์ตองพูดง่ายๆนะครับเบอร์ตอง พร้อมรอยจาน โภคทรัพย์หลวงพ่อเพี้ยนเบอร์ตอง พร้อมรอยจานนะเอา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท พระสวยเลขสวย องค์เดียวจบเลย 4,000 บาท พระ สามพี่น้องเนื้อดินนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดกำแพงนะอินบุรี สายเหนียวครับเนื้อดินหลวงปู่โต๊ะวัดกำแพง เอา600นะ600 บาทสามพี่น้อง เนื้อดิน รูปถ่ายหลวงพ่อเตียงนะครับวัดเขารูปช้างนะครับ จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเตียงรูปถ่ายตะกรุด3ดอกหลวงพ่อเตียง800นะ800 บาท <coughs> หลวงพ่อสดปี05นะครับ วัดเขาพระออกวัดเขาพระ เพชรบุรี ออกวัดเขาพระ เพชรบุรีตัดห่วง เอา400นะครับตัดห่วงทิ้ง คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะฮะ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สภาพสวยนอนกล่องพร้อมใบคาถา 1,500 บาทนะครับแปะทองเร่งลาภ 1,500 บาท เหรียญป่ามะไฟพิมพ์เล็กกะไหลทองนะครับ500 บาท ป่ามะไฟปี18กะไหลทอง500 บาท เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับปี อายุ72ปีนะครับเหรียญปี14นะปีลึกนะครับ700นะ700 บาท เหรียญปีลึกปี14สมเด็จ ฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศหลวงพ่อรวยนะปี42นะ สมเด็จหลวงพ่อรวยปี42เอา700เหรียญชินราชนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับเหรียญหลวงพ่อเพชร หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่ภูวัดท่าฟอนะครับ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะเหรียญย้อนยุคนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก หลวงพ่อเพชรเอา600นางพญาเนื้อผงน้ำมันปี21หลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อสวยเนื้อจัด เอา700แล้วกันไวๆ700 บาท นางพญาหลวงพ่อกวยนะฮะหลวงปู่ทวด สกนะครับหลวงปู่ทวดสก เนื้อว่าน หลวงทวดสกเนื้อว่าน เอา600นะ600 บาท ตะกรุดปี 2500นะฮะเนื้อขาปิ่นโตนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะ ในกลุ่มประมูลกัน 3,000 กว่าเลยนะฮะเห็นดอกแค่นี้นะ ถักเชือกมาตรฐาน พิมพ์มาตรฐานนะฮะ ถักเป็นลายมาตรฐานนะ นี่มีการควั่นเชือกด้านใน ต้องเป็นทรงนี้นะเป็นหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกปี 2500 ตะกรุดโทน ตะกรุดโทนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท หูยานจปลนะครับหลวงพ่อกล้วยปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะนะครับเอา300พอ ยานจปล เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับหลัง12นักษัตริย์ หลวงพ่อเกษม12นักษัตริย์เอา300หลวงพ่อคูณ นะหลวงพ่อคูณทหารเสือ400 บาทปี36นะครับ400เหรียญพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนม พระอังคธาตุอะไรอังคารธาตุ พระอุลังคธาตุปี มีนาคมปี22เอา400แล้วกันนะพระธาตุพนม เหรียญเสมาหลวงปู่มี นะเสมาหลวงปู่มีเขมธรรมโมนะครับ2 เดือน 4 ปีกุล จัตวาศก หลวงปู่มีเอา300นั่น แหวนนางกวักหลวงพ่อกวยปี21นะครับ แหวนนางกวักหลวงพ่อกวยปี21เอา700นะ700 บาท25 ศตวรรษเนื้อดินนะครับ นี่จะเป็นเนื้อแร่อยู่แล้วนะเนี่ยสีออกดำเข้มแดง ถ้ามีแร่สักนิดหนึ่งนะสบายเลยนะ มาพร้อมเลี่ยม เป็นเงินผสมนะกรอบเงินผสม สวยนะตลับเป็นตลับ เอา500 บาท หลวงปู่แหวน มีทั้งหมด กี่องค์เนี่ย4 องค์แล้วก็เป็นล็อกเก็ต2 องค์ ทันตัวทุกองค์นะครับ เอา 1,000 บาท เอา 1,000 บาทนะหลวงปู่แหวน ปิดตา ปิดตาจตุรพิธพรชัยปี18นะองค์นี้สวยแชมป์นะครับ หลวงปู่ดูพ่อกวยนะครับหลวง ปู่ศรีปลุกเสก องค์นี้สภาพสวยแชมป์เลย น่าใช้นะครับน่าใช้ ติดคมชัดนะทุกตัว นิ้วมือเร็วสวย ผิวนวลขาวนะครับเอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท พระชัยหลังช้าง3 เหรียญ พระชัยหลังช้าง3 เหรียญ500นะกันนะแบ่งปันไป500 บาท พระคันธราชคุณแม่ชีบุญเรือนนะวัดสารนาถ2499เนื้อดิน500 บาท สมเด็จหลังศิวลีวัดราชนัดดานะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสก เนื้อดำเนื้อออกใบลาน เก่าแท้ถึงยุคดูง่ายนะครับ เนื้อขึ้นคาบ ลาคาบฝ้านะฮะ สมเด็จ หลังพระศิวลีราชนัดดาเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท เนื้อออกใบลานนะฮะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ